สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ กับผม Winya พาเที่ยวคนเก่าคนเดิมนะครับนะ มื้อนี้ก็ขี่รถเลาะเที่ยวไปเรื่อยๆ นะครับนะ เที่ยวหม่องหั้นเที่ยวหม่องนี้ไป สิบ่บอกพี่น้องเด้ ถนนที่ Winya ขับรถอยู่ตอนเนี้ย มันถนนอีหยัง อยู่จังหวัดใด พี่น้องลองทายเบิ่งเด้อครับเด้อ ถ้าผู้ใดทายถูก ขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอให้ถูกหวยปังๆ นะครับ ผู้ใดทายถูกนะครับนะ ขอให้โชคดี คันใครทายถูก ขอให้โชคดี ถูกรางวัลใหญ่ๆ รางวัลที่ 1 สามงวดติดต่อกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดทายถูกนะครับนะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าถนนที่ Winya ขับรถอยู่ตอนเนี้ยนะครับ อยู่ถนน อยู่ไส ถนนอีหยังนะครับ ออกจากจังหวัดใด อำเภอใดนะครับ แล้วพี่น้องคอยติดตามนะ ถ้าพี่น้องทายถูก ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 สามงวด ใหญ่ๆ โชคดีมีชัย ร่ำร่ำรวยๆ เด้อนะครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับนะ ให้มีความสุขกันทุกท่านนะครับ มา ไป ลุยเลย ถนนอีหยังแน่ พี่น้องไปเบิ่งนะครับ ไฟเขียวแล้ว ไปเลย ถนนหยังพี่น้องว่า ถนนอะไร ออกจากไหนนะครับ นี่เอา เบิ่งแบบนี้ เบิ่งอยู่นี่ ขับรถอยู่นี่นะ เอา ย่าขับรถอยู่นี่นะ นี่นะครับ เอาพี่น้องลองเบิ่งดูเอานะครับ ถนนอะไรครับนะครับ ออกจากจังหวัดอะไรไปไหน เดินหน้าไปไหนนะครับเด้อ นะครับ ขับรถอยู่ถนนอีหยังนะครับ แล้วก็หันหน้าไปจังหวัดอีหยังนะครับ ออกจากจังหวัดอะไรไปจังหวัดอะไรนะพี่น้องเนาะ นะครับ ลองทายเบิ่งนะครับเด้อ ถ้าทายถูกก็แสดงว่าพี่น้องสิถูกหวยอยู่ดอกนะครับนะ ทายถูก ถูกหวยแท้แน่นอนนะครับ เนี่ย เอาถนนอีหยังบาด เอาพี่น้องเบิ่งนะครับ ตั้งใจเบิ่งเด้อ ตั้งใจดีๆ ถ้าพี่น้องทายถูก คอมเมนต์เข้ามาในใต้คอมเมนต์นะครับ ถนนอีหยังนะครับ ถ้าพี่น้องทายถูก ขอให้โชคดี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 สามงวดซ้อนเลยครับเด้อนะครับ คนน่ะเอ้ย นะครับ เอา ผมสิถ่ายหน้ารถผมเนี่ย เห็นโคโลโคโลอยู่ เห็นแต่หน้ารถแล่นตรงๆ ไปนี่ล่ะพี่น้องนะครับ รถจังไหนมาหลายแท้ เต็มที่เต็มแดนอยู่หั่นนี่ รถกระไดเนาะ โอ้ย พุ้นน่ะ ไฟแดงอยู่พุ้น ลิบๆ อยู่พี่น้องนะ พุ้นน่ะ อันหลายจังวะ พุ้นน่ะ นะครับ เห็นบ่ นะครับ พี่น้อง คันสังเกตนะครับ คันดูคลิป Winya พาเที่ยวนะครับ Winya ก็สิถ่ายแบบนี้แหละ อาจสิมีรางวัลให้พี่น้องเนาะ ขอที่อยู่ให้พร้อม อาจส่งรางวัลไปให้นะครับ คลิปต่อไปเด้อ คลิปนี้ ถ้าใครทายถูกคลิปนี้นะครับ ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 เด้อ นี่ครับ รถนะครับ ตอนนี้ติดไฟแดง <laughs> รถกันหลายนะครับนะ ว่าแล้ว ทายมาเด้อ ทายมาเด้อ ผู้ใดโชคดีเนาะ ผู้ใดโชคดีนะครับนะ ครับผม ใครจะถูกรางวัลที่ 1 เนาะนะครับ ว่าแล้วเดินทางไฟเขียวแล้ว ป๊าด บ่ทันขยับอยู่พี่น้อง ไฟเขียวตั้งประมาณเป็น 10 นาทีแล้ว ยังบ่ทันผ่านอยู่ ไป หลุดไฟขีดแดงบ่เนาะนี่นะครับ นะครับ ก็เฮามาร่วมสนุกกันนะครับนะ บ่พ้นซ้ำ เห็นบ่ ติดไฟแดงจ้อยนะครับ เขตนี้เขตหวงห้ามที่สุดนะครับ เขตใช้ความเร็วหน่อยๆ ที่สุดนะครับนะ นะครับ โอ้ รถติดหลายพี่น้องเอ้ย นะครับ จังหวัดหยังเด้อครับ ถนนหยังนะครับ ชื่อถนนหยังนะครับ แล่นจากไสไปไสนะครับ ออกจากไสไปไสนะครับ เขตควบคุมความเร็วนั่นนะครับ สปีดคอนโทรลนะครับ สปีดคอนโทรลนั่นแหละนะครับ นะครับ แสดงว่าสปีดคอนโทรลหมายถึงว่าลดสปีดนะครับ จับความเร็วนั่นแหละนะครับ ความเร็วลดสปีดนะครับ คอนโทรลไว้ คอนโทรลไว้ บ่ให้เร็ว บ่ให้เร็วเกินไป แม่นบ่ คอนโทรลไว้นะครับนะ คอนโทรลนะครับนะ นะครับ เอาทายมาเบิ่งเด้อครับเด้อ ถ้าผู้ใดทายถืก ผู้นั้นถืกรางวัลที่ 1 เด้อ สามงวดซ้อนนะครับ นะครับพี่น้อง เบิ่งไว้แบบ สังเกตดีๆ ตั้งใจเบิ่งเด้อครับเด้อ ตั้งใจเบิ่ง ถ้าผู้ใดอยากถืกรางวัลที่ 1 ตั้งใจเบิ่ง ตั้งใจชม ตั้งใจซ่อมมานะครับ ซ่อมตรงไหน ซ่อมตรงป้ายนะครับ ป้ายต่างๆ บอกทางต่างๆ นะครับเนาะ เอาให้เบิ่งข้างๆ ข้างๆ นำ ข้างๆ ทาง นี่ นี่นะครับ เบิ่งเด้อ ข้างป้ายอย่างนี้เด้อ นะครับ นี่ เบิ่งข้างป้าย สังเกตดีๆ นะครับนะ ว่าอยู่ไสเนาะ ถ้าผู้ใดทายถืก ผู้นั้นถืกรางวัลที่ 1 สามงวดซ้อนเลยนะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ นะครับ กะมื้ออื่นนี่กะ ถ่ายคลิปนี่วันที่ 31 นะครับ มื้ออื่นกับวันที่ 1 แล้วตัวนี่แหม มื้ออื่นก็รางวัลที่ 1 รางวัลที่ 1 แต่ว่าผู้ใดถืกวันที่ 1 นะครับเด้อ วันที่ 1 สิฮอดนี่นะครับ วันนี้ถ่ายคลิปวันที่ 31 สิ้นเดือนมกรานะครับ ปี 68 นะครับ นะครับ มื้ออื่นก็เป็นวันที่ 1 กุมภาแล้วนะครับ 1 กุมภาแล้วนะครับพี่น้อง ขอให้จำไว้ดีเด้อพี่น้อง เบิ่งดีๆ โชคดีก็อาจจะได้รางวัลที่ 1 ใครตอบถูกก็ ให้ถูกรางวัลที่ 1 นะครับ ไปสามงวดซ้อนเลยเด้อนะครับ พี่น้อง ขอให้โชคดีทุกท่านนะ เพื่อคนไหนตอบถูกนะ หันเบิ่งคลิปเฮาอยากฮู้นะครับ เฮาอยากฮู้อีหลีว่าอยู่ถนนอีหยัง หม่องใด เขตใด เบิ่งช้าๆ เบิ่งไปเรื่อยๆ คันบ่เบิ่ง เพราะเบิ่งแบบวับๆ แวมๆ เร็วๆ นี่บ่ทันนะครับ บ่ฮู้เด้นะครับ มิฉะนั้นต้องเบิ่งแบบใจเย็นๆ เนาะ ชมแบบใจเย็นๆ นะครับเนาะ ก็สิเห็นนะครับเนาะ เอาลองทายเข้ามาเบิ่งเด้อครับเด้อ FC ทุกท่านนะครับเนาะ ลองทายเข้ามาเบิ่งนะครับเนาะ ผม Winya พาเที่ยวกะบ่แม่นหยังดอกครับ อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง อยากคิดสร้างคลิปออกไปให้พี่น้องเบิ่งนะครับนะ พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเห็นนำนะครับ ว่าเฮาได้อิหยังแน่ เฮาเฮ็ดคลิปออกไปก็อยากให้พี่น้องติดตามนะครับ ก็บางคนเบิ่งคลิปก็เบิ่งแบบเร็วๆ นะครับ แบบปึ๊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 บเร็วๆ ฟ้าวๆ เบิ่งซี้นะครับ ก็ข้ามมันก็มีจั่งซี้นะครับนะ เบิ่งให้กำลังใจกันนะครับนะ ให้กำลังใจชมไป ให้กำลังใจเฮานะครับ เบิ่งกันไปนะครับนะ ผม Winya พาเที่ยวก็พยายามสร้างสรรค์สร้างคลิปดีๆ ออกมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็นั่นแหละ ก็พาช่วงนี้ โอ้ ยากครับเนาะ เทิงสิใส่น้ำอ้อย เทิงใส่ปุ๋ยอ้อย โอ้ นะครับ ยากอีหลีนะครับเนาะ มันก็ เฮาเฮ็ด บางทีเฮาเฮ็ด เฮาตั้งใจ เฮาว่าเฮาสิได้ กลับบ่ได้นะครับ แมงมันนี่เฮ็ดเอาเป็นเอาตาย กับเสียหาย ราคาบ่มีนะครับ บ่ได้หยังนะครับ เงินก็จักอยู่ไสว่ามันไปจั่งใดนะครับ ราคานั่นค่านี่ บ่เห็นฮอดเงินนะครับ เพราะการเฮ็ดงานแบบนี้เฮาบ่ฮู้เนาะ เฮาลงทุนไปมากมาย จ้างเขาเจ้าไถ จ้างเขาเจ้าปลูกนะครับ ขุดร่องขุดหยังต่างๆ นะครับ ผลลัพธ์เฮามันนิดหน่อย บ่เห็นซ้ำนะครับ เมื่อยนะครับ เกิดเป็นประชาชนตาดำๆ นะครับ เป็นเกษตรกรมันเมื่อยนะครับ ข้าวคือกัน เฮาเฮ็ดว่าซั่น ดูแลเอา ใส่ปุ๋ยเอาซั่น ดูแลเอา ยามไปขาย โอ้ย ได้แต่ค่าน้ำมันไปขายพี่น้อง พี่น้องคิดเบิ่งให้ดี ค่ารถเกี่ยวเพิ่นเอา 700-800 เด้อ ค่าเกี่ยวนะครับ พี่น้อง รถเกี่ยว ค่าไถเขาเจ้าไร่ละ 300-400 นะครับ ค่าไถเนาะ คิดเบิ่ง ค่าไถ ค่าปั่น คันเฮาบ่เฮ็ดเอง จ้างปั่น จ้างพ่น จ้าง โอ้ย สารพัดจ้างพี่น้อง คันราคาอยู่เป็นจั่งซี้ มันอยู่บ่ได้นะครับ พี่น้องประชาชนเบิ่งแล้วเนาะ เบิ่งแล้ว ก็ได้ตัวเนาะ พาไปเบิ่งถนนหนทางต่อไปนะครับ เว้าหลายแล้วมันแฮงปวดกระบาลนะครับ ปวดหัว เว้าหลายเนาะ เห็นใจกัน คนที่ลำบากที่สุด ทำงานเหนื่อยที่สุดก็คือเกษตรกรของไทยเรานี่แหละพี่น้อง ลำบากลำบนเหลือเกินนะครับ ทำงานที่เหนื่อยที่สุดคือการทำไร่ทำนาทำสวนนี่แหละ เหนื่อยที่สุดในชีวิตนะครับ แต่ค่าตอบแทนน้อยมากนะครับพี่น้อง มีนั้นฝากถึงคนทุกคนทุกท่านนะครับ มีโอกาสเก็บเงินเก็บนะครับ มีโอกาสเก็บเงินเก็บ หาเงินหาได้หานะครับ บั้นปลายชีวิตมาหาบ่ได้เลยครับ หาบ่ได้คือสมัยหนุ่มเด้อครับเด้อ สิบอกให้นะครับนะ ฝากไว้หาทุกคนครับ คันคิดว่าไปไสไปเฮ็ดงาน หาเงิน ต้องเฮ็ดงานอีหลี หาเงินอีหลี เก็บเงินอีหลีนะครับเด้อ อย่าสิคิดว่าไปหาเงินแต่หังใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเนี่ยเบิดนะครับ มิดตัดเลยนะครับนะ เอาพี่น้องฮู้ไปเนาะ นี่ถนนหยังเนาะ คอมเมนต์เข้ามาเลยเด้อครับเด้อ คอมเมนต์เข้ามาให้หน่อยว่าถนนที่ Winya ขับรถอยู่นี้ ถนนอีหยัง ออกจากไสไปจังหวัดใด มุ่งหน้าไปทางจังหวัดใดนะครับเนาะ นะครับ สิบ่บอกนะ ผู้ใดทายถืก มื้ออื่นวันที่ 1 เนี่ย ขอให้ถืกรางวัลที่ 1 นะครับ ขอให้ถืกรางวัลที่ 1 นะครับ สามงวดซ้อนนะครับนะ นะครับ ถ้าใครตอบถูกนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปมาด้วยว่าถนนที่ Winya ขับรถอยู่คือถนนอะไรนะครับ มุ่งหน้าจากไหนไปไหนนะครับเด้อ ลองเบิ่งนะครับเด้อ นะครับ ครับ นี่นะครับ ชมคลิปให้จบเลยเด้อพี่น้อง เบิ่งคลิปให้จบเลยเด้อ มีโฆษณาขึ้นก็ให้เบิ่งนำแน่ เพราะว่าเพิ่นก็คนติดตาม กดไลค์กดแชร์ เบิ่งโฆษณานำก็สิพอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันนะครับ ค่าน้ำมูกน้ำมัน พาพี่น้องไปเลาะไปเที่ยวหั้นนั่นนี่เนาะ นะครับผม Winya พาเที่ยวกะบ่มีหยังหลายดอก คิดอย่างเดียวว่า Winya เห็นสิ่งสวยงามหรือสิ่งต่างๆ จุดใดที่ Winya พาเที่ยวไปเที่ยว ก็สิถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องบ่ได้ไปติดตามคลิป Winya พาเที่ยวก็สิเห็นนำกันนะครับ บรรยากาศเนาะ ถึงบ่เห็นเต็ม 100 เปอร์เซ็นต์ ก็เห็นสัก 50 เปอร์เซ็นต์ 20 เปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะพี่น้องเนาะ ครับผม อยากไปเที่ยวน้ำตก หรือไปเที่ยวทะเล หรือไปเที่ยวภูเขาเหล่ากา จั่งซี้ก็สิได้เห็นนะครับ เห็นบรรยากาศ เห็นทางไปทางมา แล้วก็ถนนหนทางแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอไปหากันนี่ หม่องใดที่ สร้างใหม่อยู่ หม่องใดบ่ทันได้สร้างนะครับ หม่องใดสิสร้างแน่ บ่ทันได้สร้าง บ่ทันได้ขยายนะครับ ก็เอฟซีเพิ่นก็ขอมานะ ทางอำเภอ เพิ่นอยากให้ไปดูถนนอำเภอน้ำพองไปอำเภอกระนวนจังซี้นะครับเนาะ นะครับ เพิ่นก็ให้ไปเบิ่งให้จังซี้นะครับนะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวมีโอกาสมีเวลาสิไปนะครับเนาะ ตอนนี้ยากหลายแนวอยู่นะครับ ถึงหลายแนวแหละครับ ไป ยากหลายแนว ไฮ่นาสาโทต่างๆ นะครับ เฮ็ดทุกๆ หลายๆ อย่างนะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดได้นะครับ เฮาต้องหาเงินหาทอง อยู่ซื่อๆ บ่มีคนให้ดอกครับ ไปขอผู้ใดเขาสิให้เฮา ไม้มือก็ดีนะครับ มิฉะนั้นเฮาต้องเฮ็ดนะครับ เฮ็ดเอา แปลงเอา สร้างเอานะครับ อยากได้ทำเอานะครับ แต่ไปหวังพึ่งคนอื่นไม่ได้นะครับ พึ่งคนอื่นนะครับ เขาไม่ให้เรากินทุกวันนะครับ กินได้ครั้งสองครั้งนะครับ กินได้ แต่อย่ากินบ่อย เพราะเขาต้องซื้อมาหามาทุกอย่าง เขาต้องจ่าย ต้องจ่ายนะครับเนาะ ครับผม อ่ะ คลิปนี้มันสิยาวพี่น้อง ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามให้กำลังใจเนาะ คลิปหน้าเราเจอกันใหม่ เอาคอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่าถนนเส้นนี้ที่ Winya พาเที่ยวขับอยู่นี่ มันถนนอิหยังนะครับ ถนนอะไร ชื่อถนนอะไร ออกจากจังหวัดอะไร ไปจังหวัดอะไรเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับ คลิปหน้าเราเจอกันใหม่เด้อ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามนะครับนะ ให้กำลังแรงใจกันนะครับ เอาผู้ใดฮู้แน่ ตอบถืกแน่ มื้ออื่นรางวัลที่ 1 มื้ออื่นวันที่ 1 กุมภา ก็ขอให้ผู้นั้นถืกหวยนะครับ หรืองวดต่อๆ ไปก็ถืกไปอีกสองสามงวดพุ้นล่ะ ถ้าผู้ใดตอบถืกนะครับ เบิ่งคลิปเบิ่งให้จบนำเด้อครับเด้อ ครับผม อ่ะ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ครับผม คลิปหน้าเราเจอกันใหม่ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ